ตั้งแต่ตอนเข้ามานะคะ ก็คือแบบตึกก็ใหม่มาก แล้วก็พี่ๆที่เป็นพี่เลี้ยงฝึกงานของเราก็น่ารักมากๆ คอยให้คำปรึกษาเราตลอดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องงานก็ตาม
ด้วยความที่มันเป็นแบบงานที่เราไม่เคยทำเนาะพี่ๆเขาค่อนข้างสอนดีแล้วก็ตอบคำถามเราตลอดทุกครั้งที่เราถามเลยไม่มีครั้งไหนที่พี่เขาบ่นเลยครับ
พี่ๆแบบใจดีมากๆค่ะ แล้วก็คอยสอนงานพวกเราแบบอะไรที่ไม่รู้ก็คือพี่ๆสอนตลอด แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีโอกาสได้ไปแบบoutside ที่ข้างนอกด้วย อย่างเช่นแบบว่าการไปฟัง Career in Finance ข้างนอกเงี้ยค่ะ ก็เป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่กับเรา แล้วก็รู้สึกประทับใจมากๆ
คือหนูได้ฝึกงานตรงกับในวิชาที่เรียนก็เลยทำให้ได้เห็นภาพได้เห็นเอกสารฉบับจริงๆเลยก็ทำให้เราแบบได้เห็นภาพมากขึ้นได้เข้าใจในวิชาเรียนมากขึ้นค่ะ
ประทับใจพี่ๆครับทุกคนแบบเป็นกันเองมากแล้วก็สอนงานเป็นอย่างดีแล้วก็ เลี้ยงข้าวบ่อยมากครับก็รู้สึกประทับใจครับ
สิ่งที่ประทับใจนะครับก็คือน้ำใจจากพี่ๆที่มอบให้ครับแบบว่าเวลาเราสงสัยอะไรหรือว่าต้องการถามอะไรอะครับพี่ๆก็จะคอยตอบเราเสมอแบบเราถามหนึ่งพี่ๆก็จะตอบให้มาเป็นสามหรือว่าถ้าเกิดเราถามสามพี่ๆก็จะตอบห้าอะไรเงี้ยครับเป็นเหมือนแบบว่าให้เราได้รู้มากกว่าสิ่งที่เราต้องการจะรู้
สิ่งแรกที่ประทับใจเลยนะคะก็คือประทับใจพี่ๆในทีม HR ทุกๆคนเลยนะคะเพราะว่า เวลาแบบเราไปถามงานหรือว่าไปปรึกษาเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆก็คือแบบว่าให้การแบบ ให้คำปรึกษาได้ดีมากๆแล้วก็แบบเต็มใจมากๆแล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องงานเนาะยังมีเรื่องส่วนตัวอย่างเงี้ยก็คือปรึกษาพี่ๆได้ทุกคนเลยค่ะ